อันดับแรกพี่ประยงแนะนำตัวก่อนเลยฮะ
เออ
ทำอาชีพอะไรคะ
เอ่อชื่อพยงเวทไทยนะคะค้าขาย
ค้าขาย
เอ่ออาหารทะเล
คือ
อาหารทะเล
อยากถามคำเดียวค่ะเออคู่นี้ใครเป็นผัวใครเป็นเมียคะ
อ๋อ พี่ยงดูฮะดูห้าวกว่า
แรงมาก ดูห้าวกว่า
ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่
เออ
อืม
ส่วนพี่ล่ะฮะ เพิ่งมาค้นพบตัวเองตอนไหนฮะ
อ่าจริงๆเราไม่ได้ค้นพบตัวเองแต่ว่าเราเป็นเหมือนประมาณแบบฟงหวิน
ฮะ
ขี่พายุทะลุฟ้า
อ๋อ
เดี๋ยว
เป็นยังไงอะ
เอาจริง พี่ป๊อปเป็นสาวอย่างที่เราเห็นใช่ไหม
จริงๆแล้วเป็นนะครับแต่ว่าเป็นคนที่
เออ
ชอบสวยๆงามๆตั้งแต่
เออ
อ๋อ
เด็ก
ชอบเรื่องสวยๆมาตั้งแต่เด็ก
ชอบเต้น ชอบ
อืม
รำชอบทำลีดชอบอะไรที่สวยงามๆอย่างคุณต้นหอมสวยๆอย่างเงี้ยชอบ
อ่า
ก็ชอบเหมือนกัน
ชอบ จะชอบ
ก็คือใช่แหละ
อ่า
ครับก็เป็น
แต่ทีเนี้ย ใช่เพราะพี่พยงอ่ะดูแมนมาก
ใช่ ก็เลยงงไปหมดแล้วตอนเนี้ยพี่เล่าให้หนุ่ยฟังหน่อยสิว่ามันเรื่องราวมันเป็นยังไงพี่
พี่พยงเป็นผู้หญิงไหม
ก็
เป็นค่ะพูดเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ พี่สมจิต พี่ พี่งงพี่งงเหมือนนุ้ยไหม
เออ
งงไหม
พี่ผิดหวังกับตัวเองมากเลย
ทำไมอ่ะ
แปลกมันก็แปลกไง
เนี่ยเอางี้เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงก่อน
เป็นผู้หญิงค่ะ
ที่ชอบผู้ชายเลย
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงแท้ๆเลย
อ๋อ
แท้ๆค่ะ
ฮะ ส่วนพี่ป๊อปนั้นก็คือฟงหวิน
ฟงหวิน
ขี่พายุทะลุฟ้า
นั่นแหละ เออ
ไอ้ขี่พายุทะลุฟ้ามันเป็นยังไง มันไปอย่างนี้เหรอ
เหมือนคนมีร่าง
แล้ว เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนไหม
โอ้
ไม่เคยครับคนแรกและคนเดียวในชีวิต
อ๋อแล้วก่อนหน้านั้นมีแฟนไหมฮะ
คนแรก
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเป็นคนแรก
แล้วเวลาตอนสมัยก่อนอะเรามองผู้ชายเรารู้สึกกิ้วกาวไหม
ก็ทั่วไปคล้ายๆกับคุณนุ้ยมองผู้ชาย
คุณนุ้ยเลยเออแล้วทำไมอะเราถึงแบบเฮ้ยเริ่มจีบพี่พยง
อ่าเกิดจากตอนแรก คุณพ่อกับคุณแม่เขาไปมองไว้ แฟนจะอยู่พิษณุโลกผมจะอยู่นครสวรรค์ขายหอยทอด
ฮะ
มองหมายถึงมองดูตัวอย่างเงี้ยเหรอ
เจ๊ฮวยนครสวรรค์ ครับเหมือนคน
เหรอ
สมัยก่อนคือผู้ใหญ่จะมองไว้ให้แต่ก็ไม่ได้บังคับให้แต่งกัน
เออ คือให้มารู้จักกันก่อน
ให้ให้คุยกันก่อนว่าชอบไหมโดยการที่ให้ให้พี่เนี่ย ไปอยู่บ้านแฟนสามวันพิษณุโลก แล้วแฟนมาอยู่บ้านผมสามวัน
อ๋อ ฮะ
แล้วเราก็ได้คุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน
เหรอ
ผมมีความรู้สึกว่า
มันเป็นธรรมเนียม
ที่เราแต่งไม่ใช่เพราะพ่อแม่บังคับ
เพราะเราถูกใจในการพูดคุย
ที่เราแต่งใช่เราแต่งเพราะว่าเขาเรารู้สึกว่า เขาน่าจะเป็นแม่ที่ดีของลูกผม
อ๋อ
เขาชนะใจผมตรงที่เขารับในสิ่งที่ผมเป็นได้
โอ้
เขาไม่ต้องให้ผมไป
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนอะไรเลยให้เป็นปัจจุบันนะอยู่ตรงนี้ทุกวันตลอดไป
เออ
สุดยอดนี่หนุ้ย
เฉียบ
เนาะ
ทันนะ
อ๋อ
นี่มึงเช็คพ่อแม่ไว้ไหมเขา
เขายังเปลี่ยนได้เลย
คือ
ติดต่อใครให้
หนุ้ย
ไม่ไม่ไม่
หนุ้ยต้องลองดู
คือไม่ไม่ต้องใช้ใครแล้วคือตอนนี้คือโสดมาตลอดชีวิตแล้ว
เออ
อ๋อ
เออ
อีกสองปีข้างหน้าถ้าไม่มีผู้ชายเข้ามากูจะมีเมียละ
เออ
เอาอย่างนี้ในฐานะที่เป็นเพื่อนกับนุ้ยรู้จักกันมาอยู่บ้านเราสามวัน
ฮะ
แล้วเราจะอยู่บ้านนุ้ยสามวันลองดูลองดูอาจจะเปลี่ยนได้
อ่าช่วยแคร์คุณบอยด้วย
เออออกรายการกับผัวแล้วอึดอัดจังเลยอ่ะ
ยืนอยู่ข้างๆถามคุณยงดีกว่า
ใช่เพราะตอนที่เราเจอครั้งแรก
เราเราเห็นอาการเขาไหมว่าเขาแบบ
เขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วเราไม่คิดเหรอแบบ
สงสัยไหมฮะ
ก็ถามเขาเลย
อืม
ว่าเป็นไหม
เออเขาบอกว่า
เขา เขาตอบว่าเป็น
แล้วทำไมเราไม่บอกว่า Daddy cancel ก่อนนะคนนี้ไม่เอานะอะไรเงี้ย
ไม่เขาเขาเขาเป็นผู้ชายที่รักพ่อรักแม่
อืมเขารักครอบครัวเราเห็นข้อดีของเขาตรงนั้น
เขารักครอบครัวเขาดีตรงนั้นเนี่ยแล้วเราก็เป็นคนแข็ง
อืม
อ๋อ
ก็มันก็เลยพอดีกัน
พอดีการหมายถึงว่าพี่ยงก็ไม่ใช่คนที่อ่อนหวาน
ครับ
ใช่
ในขณะที่อ่อนหวานก็ไม่ได้เจอความแมน มันก็เลย
เคมีมาบวกกัน
เขาเขามีในส่วนที่เราขาด
อ่า
เรามีในส่วนที่เขาขาด
เออ
อ่า
มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันนะพอดีครับ
เฮ้ยเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยอ่ะเออขนลุก
โอ้คนลุก แต่ที่ได้ยินมาคือมีข้อตกลงกันว่าจะไม่มีอะไรกัน
เฉียบ
ใช่ครับตอน
เราจะมีลูกไงอ่ะ
แรกๆแฟนแฟนขอร้องว่า แต่งได้แต่แบบเหมือนเราอยู่เป็นเพื่อนกันนะอะไรเงี้ยเราก็เพราะผมลูกคนเดียวไม่มีพี่ไม่มีน้อง
อ๋อ
ฮะ
พ่อบอกว่าถ้าถ้าไม่แต่งงานเนี่ยจะอยู่ยังไงคนเดียว
อืม
ก็เลยตัดสินใจคุยกับเขาแล้วก็แต่งงานเข้ามา แต่ก็คุยกันไว้ว่าเออเราตกลงว่าเขาเป็นคนขอว่าขอไม่มีอะไรกันนะขอเป็นอยู่แบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
อืม
ด้วยกัน อยู่ได้ประมาณแปดเดือนเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็ แม่ป่วยต่อแม่ป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับตับ
ฮะ
อือหือ
แล้วก็อีกหลายๆโรคอันนี้แม่ก็เหมือนแบบ ร้องไห้ทุกวันว่า จะอยู่ไม่นานแล้วอะไรเงี้ย ก็คุยกับผมกับแฟนว่า อยากเห็นหลานอย่างน้อย
อ้าว
ก่อนจะไปเนี่ยอยากเห็นหลานมีหลานให้ได้ไหมอย่างน้อยก็สักคนหนึ่ง
อืม ฮะ
เราก็เลยมาปรึกษากัน แฟนก็บอกว่า แม่แม่ผมเป็นคนดีดูแลเขาดี เขาก็ตกลงว่าจะมีแต่ว่า ไม่ทำกิฟต์นะครับขอเป็นธรรมชาติ
อ
อ่า
ืม
ก็เลยว่าแต่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ คนเดียวคือจบ
สุดยอด
แล้วเราจะไม่มีลูกกับกันอีกเลยเราจะอยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไป
อ่า และ
อ๋อ
สรุป
สรุปแล้ว
มีไหม
สรุปวันนั้นก็หลังจากวันนั้นก็เหมือนเป็นใจแม่ก็ไปข้างนอก
อ่า
อ๋อ
วันนั้นก็อยู่บ้านกันสองคน
เออ
ก็
นี่
เรา
แน่
แล้วขอโทษนะ
ไม่ต้องเล่าละเอียดเลยขนาดนั้น
นี่แล้วแม่ป่วยอยู่นะแม่ตัดสินใจว่าเอาวะกูไปก็ได้นี่ไอข้อข้อแค่แค่ออกจากบ้าน
เออ ต้อง
<coughs> ไอออกจากบ้านเลย
ระ ระหว่างที่แม่ระหว่างที่แม่ไอออกไป
ฮะ
ขี่พายุทะลุฟ้าเลยทีนี้
ถูกก็กำลังกำลังกำลังจะบอกว่าวันนั้นพอดีจริงๆเลยนะครับฝนตกหนักมาก
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็ไฟดับ อยู่ในห้อง
เสียงดังแค่ไหนก็ไม่มีใครได้ยิน
ถูก
ฝนตกหนักไง
เออ
อยู่อยู่ในห้องกันสองคน
ฮะ
อ๋อ
หลังจากนั้น
ตัดสินใจตัดสินใจยังไงพี่บอกหน่อย
ก็ ก็ขี่พายุทะลุฟ้ากันเลย
นี่ แล้วคิดดู คิดดูว่าบ้านเป็นสังกะสีอ่ะฝนตกมาดังปิ๊กป๊อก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 ทั้งคืนเลย
แล้วหลังจากวันนั้นก็เหมือนเป็นการปลดล็อกไหมพี่
ครับ
ก็ขี่มาเรื่อยๆเลยไหมฮะ
ก็หลังจากนั้นก็ก็อยู่เป็นเพื่อนกันตามข้อตกลงที่คุยกันไว้เพราะเราต้องให้เกียรติเขาเพราะเขาเขาเขาจะเป็นคนคำไหนคำนั้นคนนี้เขาจะเป็นคนแบบไหนถ้าชอบก็ไม่ชอบถ้าชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย
ได้มีหลานไหมมีหลานไหมไหม
มีครับก็ให้สักเดือนหนึ่งเขาก็ตั้งครรภ์ไปซื้อกล้วยมาไหว้เจ้าก็ได้กล้วยแฝด อ่านหนังสือพิมพ์ก็เจอเขาคลอดลูกแฝด จนกระทั่งตัวเองคลอดลูกมาได้ลูกแฝดผู้หญิงสองคน ลูกสาวมาด้วยมา
ขอเชิญได้ไหมครับ โอ้ยคนลูกอ่ะ
ลูกโตแล้วว่า สิบเจ็ด
สวัสดีครับสวัสดีฮะเชิญฮะ
น่ารักคู่เลยลูกเอ้ยอ่ะ
สวยน่ะ
โอ้โห
สวยด้วย หน้าเหมือนแม่เป๊ะเลย
สวยเหมือนพ่อ อย่าบอกหน้าเหมือนแม่ต้องบอกสวยเหมือนพ่อ
ถามลูกดีกว่า รู้สึกยังไง
สามารถคุยกับลูกได้หมดทุกเรื่องไหมฮะ
ได้ทุกเรื่องครับลูกรับรู้หมด คือเราพยายามที่จะอยู่กันแบบธรรมชาติที่สุดเราจะไม่มีการเฟกอะไรทั้งสิ้นในส่วนของลูกในเรื่องของความงามทั้งหมดหรืออะไรทั้งหมดผมจะเป็นคนดูแลทั้งหมด
โอ้
เยี่ยม
เซอร์ไพรส์มากอ่ะ
เก่งมาก
มากมากอาถามลูกๆชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนางสาวเจนทวันแก้วคำค่ะชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
เมย์เมย์กับใคร
ชื่อไมค์ค่ะ
เมย์กับไมค์คุณพ่อกังวลไหมว่าเฮ้ยถ้าลูกโตมาแล้วเพื่อนล้อลูกจะมีปัญหาไหมตอนนั้น
ไม่ครับเพราะว่าผมทำวัคซีนเขาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ทุก
วัคซีนเขาคือเขารับรู้มาตั้งแต่เด็ก
คนรับรู้อยู่แล้ว
ๆ แล้ว ไปไหนก็แบบนี้เฮฮาสนุกสนานกับเพื่อนฝูงที่ผมมาก็จะเป็นกลุ่มพวกพี่ๆเขาที่ แต่งหน้าให้เขาบ้างทำเสื้อผ้าให้เขาบ้างอะไรเงี้ย
ก็จะสไตล์นี้เพื่อนเพื่อนพ่อมา
จะสไตล์นี้เขาก็จะเข้ากันได้หมดสนุกสนาน
อ่ะมาหน้าบ้านกูได้ไงเนี่ย
ผิดอะไร
เราไม่ต้องมองเขาแปลกนะ เพราะเขาอาจจะมีความสุขมากกว่าเราด้วยซ้ำทุกวันเนี้ย
ถามน้องๆหน่อยได้ไหมครับว่ามีความประทับใจอะไรกับคุณพ่อนี้บ้างครับ
เออพูดถึงพ่อหน่อย
คุณพ่อเป็นคนที่สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
เคยปรึกษาเรื่องแฟนกับพ่อไหม
มีบ้าง
แล้วปรึกษาพ่อหรือแม่เรื่องแฟน
ส่วนใหญ่จะเป็นคุณพ่อค่ะ คุณแม่จะฟังอย่างเดียว
แม่จะแมนไงแม่เหมือนพ่อ
ใช่ไหมฮะแม่จะเป็น
ค่ะคุณแม่ก็เวลาเล่าเรื่องอย่างที่โรงเรียนหรือว่าเรื่องแบบปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอืมอย่างเงี้ยอย่างเดียวฟังค่ะเหมือนเหมือนเป็นพ่อมาก
แล้วถ้าเราเล่าให้พ่อฟังพ่อจะยังไง
พ่อก็จะแบบอ๋ออย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้ดีกว่าไหมอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ จะพูดพ่อจะพูดเก่งกว่าแม่
เออเป็นเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะ
วันนี้อยากให้ทั้งสองคนพูดถึงกันดีกว่าฮะ
เออคุณพ่ออยากจะพูดอะไรถึงคุณแม่บ้าง
ก็อยากจะขอบคุณที่ เลือกเขามาเป็นคู่ชีวิต ขอบคุณที่ ไม่ต้องให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไร ให้เขาเป็นตัวตัวเอง ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดี ขอบคุณที่เป็นภรรยาที่น่ารัก ขอบคุณที่เป็นแม่ที่ประเสริฐของลูก และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณที่เป็นลูกสะใภ้ที่ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดสำหรับแม่ผมขอบคุณครับ
ประทับใจอ่ะ
พี่พี่พี่ยงครับพี่ยิ้มสักหน่อยได้ไหมครับ
ในส่วนของสามีมีอะไรอยากจะพูด พี่เป็นสามี
พี่ยงพูดกับแฟนหน่อยฮะ
คิดว่าเลือกถูกแล้วค่ะ ไม่ต้องคือเลือกถูกแล้วคือเขาดีที่สุดแล้วสำหรับผู้ชายที่เราคิดอยู่
ไม่ผิดที่เลือกคนนี้ฮะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณฮะขอบคุณฮะ